สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ตอนนี้มาชมผักหวานนะคะพระเอฟซี
มันไม่ออกออกไปเตรียมตัวไป
ส้มผักหวานนะคะแตกยอด
ออกไปทางนอก
แตกยอดดีดีนะคะนี่ไม่มีใบเลยนะคะ
ขาจำอยู่บ่คือแนวไหน
เพราะว่าใบนั้นเขาเก็บออกหมดนะคะ
ออกไปทางนอกไปไปถ่ายอยู่ทางนอกเดี๋ยวถ่าหดให้พระสงฆ์เพิ่นหดก่อน
เก็บใบออกหมดเหลือแต่ยอดนะคะ โอ้
อ่าเพิ่นหดแล้วก็
ยิ่งเก็บก็ยิ่งแตกนะคะ
พ่อออกแม่ออก ห่วยสมณเณรเนาะโอ้ยสมณเณรก็จะหดคือกันเว้ย
ยิ่งเก็บก็ยิ่ง ยิ่งเก็บก็ยิ่งแตกนะคะ
อ่า เลื่อนเชิญจะเลื่อนพรเด้อแม่ออกพ่อออกบาดที่นี่
กำลังพอดีแกงเลยนะคะนี่
ถ่ายอยู่ทั้งพี่ละออกไปอยู่ทางนอก
เก็บแล้วสวยมากเลยนะนี่
เพิ่นสิเริ่ม
แตกเป็นจุ่มเป็นจุ่มเลยนะคะ
หดพระ
งามคักงามขนาดเลย
บานนี้ก่อนกูว่าเปียกเด้อบานนี้จานติ๊ก
อยาก อยากแกงตอนไหนเนาะอยากแกงตอนไหนก็
หดหดหดใจนิดนึง
อยากแกงตอนไหนก็เก็บนะคะสดสดจากต้นเลยนะคะ
อะไร เอ้ยอย่าเฝ้าอย่าเฝ้านำปนะ ให้แล้วนี่ซะกัน ใจเย็นเย็น
หน้าแกงไหมคะ เอฟ ซี แกงผัดเนาะผัดใส่น้ำมันหอยนะคะ
โอ้ย คือคือมีแต่แนวเป็นแต่อิ่มแถววะ นำปนะก็ได้
สวยมากสวยสวยสวย ผักหวานยอดทอง
อันนี้มนต์เด้อก็น้อยพระคุณเจ้าออกมาถา
ผักหวานยอดทองนะคะ
พี่ละทั้งพี่ละ เดี๋ยวก็จะได้พา หดพาซะเกิน ผู้ใดบ่มีธุระจำเป็นกะ
เขาจะเก็บใบออกหมดนะคะนี่เก็บใบออกหมดให้เหลือแต่ยอดเนาะมันก็จะได้ยอดสวย
เออเดี๋ยว
ยอดงามงามงามนี่
มีอยู่มั้งนะ เออ
ปรุงแต่ละสุดนะคะเก็บเก็บแต่ละรอบ
เอาไปซุปเอาไปติดเอาไปติด
ต้นเดียวก็พอแกงแล้วนี่
เอาไปติด
ที่สวยโตไวนะเพราะว่า
อ่า แจกพระ
ญาติธรรมมาวัดนะคะเขาก็จะมา
รับเทียน รับเทียนมัจจุรูปครับ
กรวดน้ำตรงใต้ต้นผักหวานนี่แหละค่ะทุกวันทุกวันเนาะ
เอามาติด แต่มันบ่พอกันกะบ่เป็นหยัง
มันได้รับน้ำก็เลยโตไวนะคะ
บ่พอกับบ่เป็นหยัง สองรูปนะครับสองหง สองพญานาค น้ำก็ปรากฏว่าสิเย็นเติบอยู่นี่นี่เนาะ
สองพญานาค
ฮะ โอ้ยบ่เย็นจักเม็ดไปเอาน้ำแข็งมาไหม
น้ำนะคะ น้ำเจ็ดบ่อนะคะนี่
เออผักอยู่นี่ หมากอีหยังก่อน คนปล่อยกันผีตัวนี้เพิ่นว่า
เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลานะทัสสังปัสสะทาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขินายาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาภารานิอิทัมปิสังเฆรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปโยธามนัสสะทังเขนะมิกามิโน โคตมะสะสนังหิเตปฏิปัตตาอมตังวิทังหรันตามุทานิพุติงพุทธมานาอิทัมปิสังเกรัต ปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ นังปุรานังนวังนาทิสัมภวังวิรัตจิตายติเกภวัสมิงเตขีนเพชาอวิรุณวิสันธานิปันติถีรายทายปฏิโกอิทัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโห ตุ ตัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังโอทังอโทจติริยัญจะสัมปาทังอเวรังอสปัตตังติทันจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวทัสสวิกตเมโทเอตังสติงอธิไทยพระมเมตังวิหาระอิธมาอุทิทินจะอนุปคัมมสิระวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเขทังนาหิจตุขัพพสยปุณเรติ พุทโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิรินสปานิอหิเวสิกาสตปฏิอุณนานาเกสรโกโมสิกากตาเมรักขากตาเมปริตาปฏิกมันตุโพธานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมตัสสะนังสัมมาสัมพุทธา จักขุมาเอกราชาหริสวันโนภะคะเวอภาโสตังตังนามัสสามิหริสวันนังภะคะเวปภาสังตยาสบุตตาวิหเรมุนิสังเยพระมนาเวทกุสัพพธรรมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนะมันตุพุทธานังนะมันตุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสวะเนตังกัตตวะโอโรจรติเอสนาอเปตยังจักขุมา เอกราชา นเรสวรรณโนปทวิตภาโสตัง
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
อะระหะโตสัม
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัม
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะอาญอนะครับเด้อ สัพเพเทวา
สัพเพเทวา
อนุโมทันต
อนุโมทันตุ
ุ สุทินัง
สุทินนัง
วัตเมธานัง
วัตเมธานัง
อาสาวา
อาสาวา
ขยวหังโหต
อายาวหังโหตุ
ุ อนาคเตกาเล
อนาคเตกาเล
ทานังเม
ทานังเม
ปาริสุทธัง
ปาลิสุทัง
อาสมุลโห
อาสมลหุง
ศีลทานัง
ศีลทานัง
นิพพานัง
นิพพานัง
ปรมังสุขัง
ปรมังสุขัง
เรายินดีในทาน
เรายินดีในทาน
การให้ของ
การให้ของ
จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
อาสวะไขยสิ้นไป
อาสวะไขยสิ้นไป
อย่างเครื่องดองสันดาน
ดังเครื่องดองสันดาน
ในอนาคตการ
ในอนาคตการ
เบื้องหน้าโน้นเทิน
เบื้องหน้านู้นเถิด
สาธุ
สาธุ
อิมานิมยังพันเต
อิมานิมยังพันเต
ไตรยจีวรานิ
ใจยะจีวรานิ
อภิเสกัง
อภิเสกัง
อังคโยวัฏถัง
อา
สิทธิลาโภ
ยังอายุวัถัง สิทธิลาโภ
ภิกขุตัสเสวเทมะ
ภิกขุตัสสีวเทมะ
ทุติยัมป
ทุติยัมปิ
ิ อิมานิมยังพันเต
อิมานิมยังพันเต
ไตรยจีวราน
ไติยะจีวรานิ
อภิเสกัง
อภิเสกัง
อังคยุวัฏถัง
อังคายุวถัง
สิทธิลาโภ
สิทธิลาโภ
ภิกขุตัสเสวเทมะ
ภิกขุตัสสีวเทมะ
อิมานิมยังพันเต
อิมานิมยังพันเต
ไตรยจีวรานิ
ไตรยจีวรานิ
อภิเสกัง
อภิเสกัง
อังคยุวัฏถัง
อังคายุวถัง
สิทธิลาโภ
สิทธิลาโภ
ภิกขุตัสเสวเทมะ
ภิกขุตัสสีวเทมะ
ปฏิคานหาตุ
ปฏิคานหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทินันจา
อาทินันจะ
ยาตกานันจา
ยาตกานันจะ
ทีฆรตัง
ทีคารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
สาธุ
สาธุ
สาธุ สาธุ
ต้องไม่ออกเตรียม